สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Waffle อ้วนผอม by หมีอ้วน วันนี้แม่หมีอ้วนมีเมนูมานำเสนอก็คือก้อยหอยเชอรี่จ้า แซ่บๆนัวๆไปนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องปรุงกันเลยนะ เครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วยหอยเชอรี่นะจ๊ะ อันนี้แม่หมีอ้วนซื้อมาจากตลาดเขาต้มไว้แล้ว แต่เราจะต้องนำไปต้มอีก แล้วก็มีพริกป่น ข้าวคั่ว มะนาว แล้วก็ชุดหอมรวมจ้ะ ที่ต่างจังหวัดจะมีชุดหอมรวมแบบนี้นะจ๊ะ ประกอบไปด้วยใบโหระพา ผักชี ต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้ะ แล้วก็น้ำปลา สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้มีอยู่ในวิดีโอก็คือผงชูรสนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้จ้า เริ่มจากการหั่นนำหอมรวมของเรานะคะ แล้วแต่ปริมาณที่เราอยากได้ หั่นซอยเลยจ้า ตัดรากมันออกนะคะ อันนี้แม่หมีอ้วนไม่ได้ไม่ได้ใส่เยอะ ก็เลยไม่ได้ใส่หมดกำจ้าเราชอบผักมากก็ใส่มากจ้ะ แต่ว่าใครมีผักอะไรที่ชอบก็สามารถใส่ได้ แต่ว่าแม่หมีอ้วนชอบที่จะใส่แค่ชุดหอมรวมเท่านั้นจ้ะแล้วเราก็หั่นมะนาวรอไว้เลยนะคะ หลังจากนี้เราก็เอาหอยเชอรี่ลงไปลวกอีกรอบหนึ่งค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็เทหอยเชอรี่ลงไปลวกเลยจ้า ทำไมถึงไม่หั่นก่อนที่จะลวกเหรอคะ แม่หมีอ้วนมีความคิดส่วนตัวว่าถ้าหั่นแล้วไปลวกมันหดค่ะแต่ว่าถ้าเราลวกไปทั้งตัวเลยแล้วค่อยพอลวกเสร็จแล้วค่อยหั่น มันจะยังแบบว่าไม่หดนะคะ มันจะดูน่ากินกว่ากันจ้า ลวกไปจนพอใจก็เอาขึ้นเลยนะคะ ตักมาพักไว้ให้เย็นสักหน่อยค่ะ คลายความร้อนสักหน่อยแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบที่เราต้องการเลยจ้า เราก็จะมาเริ่มหั่นหอยเชอรี่กันเลยนะจ๊ะ เนี่ยถ้าตัวใหญ่แบบนี้นะคะ ก็จะหั่นได้สามชิ้น ชิ้นนี้คือไม่กำหนดเลยนะคะ หั่นแบบที่เราถนัดเลย ที่เราชอบและกินง่ายเลยจ้า เมนูนี้นานๆได้กินก็แซ่บเหมือนกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ลองได้นะคะ แต่สำหรับคนภาคอีสานบ้านเฮานี่คงจะเคยกินกันทั่วหน้าแล้วล่ะค่ะ หอยเชอรี่ที่อยู่ในส้มตำนั่นแหละค่ะ อันเดียวกัน ก็หั่นให้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวเล็กแบบเมื่อกี้นี้ก็คือไม่หั่นค่ะ เราจะเอาใส่ทั้งตัวเลยหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ เริ่มต้นโดยใส่ข้าวคั่วเลยค่ะ ปริมาณนี้แม่หมีอ้วนแล้วแต่เลยนะคะ ชอบมากก็ใส่มากจ้า แล้วก็ตามด้วยพริกป่น อันนี้แม่หมีอ้วนกินไม่เผ็ดมากนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำปลาและที่แม่หมีอ้วนกลับไปเอาก็คือผงชูรสนั่นแหละค่ะ แม่หมีอ้วนลืมเอามาวางไว้ตั้งแต่แรก ก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับแม่หมีอ้วน แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ บีบมะนาวเลยจ้า แล้วก็เอาหอมแดง เอาหอมที่เราหั่นซอยนะคะ โรยไปเลย คุเลคุเลให้เข้ากันแล้วก็เสร็จจ้า ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ แล้วก็ชิมสักหน่อย อันนี้แม่หมีอ้วนได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ ก็พร้อมตักเสิร์ฟเลยจ้า ในกล้องอาจจะแบบเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าของจริงนี้แบบน้ำลายสอเลยนะคะ เคี่ยวหอม <laughs> เสียดายหอมจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟจ้า อันนี้คือแม่หมีอ้วนซูมมาใกล้ๆนะคะ สีสันน่ารับประทานนะคะ แล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผักก็คือทานได้ง่ายเลย เพราะว่าผักน้อยมาก บางคนเขาจะชอบหั่นหอมแดงใส่เข้าไปด้วยนะคะ แต่แม่หมีอ้วนถนัดแบบนี้จ้า เดี๋ยวให้พ่อบ้านชิม แซ่บหลายจ้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็แม่หมีอ้วนก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมีอ้วนด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอของแม่หมีอ้วนนะคะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า